บล็อกมาพี่ต้อมมีจบวอลเลยนะ
ไม่ปั๊บผมไม่ไม่จบแล้วผมเปลี่ยนมาแล้วผมเปลี่ยน
ผมด้วยผมด้วย
ผมถ่ายมาตัวผมเลย
ผมไม่จบแล้วเหรอ
เออไม่จบละ เอาไอ้เหี้ย
อ๋อพี่ต้อมเปลี่ยนไอดีแล้วเหรอ
เออกลับมาตัวเดิมแล้วนี่
เลย
ไอ้เหี้ยผมค้าง
อืม
ครับ
ผมค้าง แป๊บนึง
ไม่เอาใครบอกนะครับ เอ้าธรรมะวันวันนี้
ไป เฮ้ยเมาส์เมาส์ดับอีกชิบหาย
หนูยกมือเลยอะ
รอข้างอยู่รอข้างอยู่แป๊บนึงข้างละข้างละ
ไม่ข้างเหรออันนั้นเอ้ยเนี่ยฟอยมาแล้ว
ข้างละข้างละ ผมตีฟอยนะ
เฮ้ยชิบหายแล้วกดผิด
อืมไม่ไม่ทันอะไรเลย
อ้าวจันต้อมฟอยมาแล้วเนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยวยังไม่พร้อม
โอ้ไม่พอไม่ได้แล้วเขาหวดกันอยู่แล้วเนี่ย
ไม่พร้อมจริง
พอสิทธิ์แล้วเนี่ย มารวมวิชาก่อน
ๆมามามา
ผมกุมารทอง
ยอมละ โอ้โห
เฮ้ยเขาตามยุทธว่ะ เนี่ยเดี๋ยวเอาทวนตัวนี้ก่อนก็ได้เนี่ยทวนทวนใครในด้านหลังอ่ะ
มองมัน
ไอ้ที่ใครอยู่เนี่ย
โอ้ตีไม่เข้าเลย
เฮ้ยลืมกดอะไรวะ ทำไมทัวร์เขาอึดจังวะพี่
เนี่ยได้โดนพิษไปแล้วข้างหรือยังอะเบียร์ ไว้ช็อกเลยได้กดป่ะน่ะ
ข้างแล้วข้างแล้ว กดแล้ว ประดงประดับก็กดแล้วนะสัตว์
ลงยัง ลงละ
วิจัดก็กดแล้ว
โอ้เซตเขาสิบสองหมดเลยนี่ว่า
รู้สึกจัดเลยว่ะทัวร์ตัวเนี้ย
โอ้ยแข็งปังเลยอะ <laughs>
เอ้ยจริงดิ
เนี่ยแข็งแข็งไปปะเนี่ย
เออโคตรแข็งอ่ะ
เอาใครเปลี่ยนไปเอาฟอยล์ก่อนไหม อ่ะ
เออ
เดี๋ยวผมพิดให้พิดให้ละ
ยิงไม่เข้าอ่ะ
และไอ้มัดมันล็อกพวกผมไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
โอ้ผมลืมกด
จะนุดล็อกให้หน่อยครับ
เฮียผมลืมกดไว้ช็อกไว้เนย
โอ้โหโอ้โห
ว่าอยู่
ไอ้มัดมันเป็นอะไรกับผมมากปะเนี่ย
มา
อืม อืม
ผมทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยยืนล็อกผมอยู่อย่างเงี้ย
ช่วยด้วย
เอาล็อกอยู่
เอาใคร จานต้อมเอาใครเนี่ย
เซฟเซฟอ่าเข้ามา
ผมยิงหมัดอยู่เอาหมัด
ทวนเหรอ
ในหน่อยนะ
เอาหมัดเอาหมัดกัน
ไม่หมัดไม่มีจานต้อม
เออไม่ใช่ไม่ใช่ทวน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 
โอ้โห ทวนนะ
เออ
เข้ามา
นูครับนูนู
อืม
เออ
ลง
มันลอยหมออยู่อะ
สวย
นูนูลอยหมอด้านหลังนะนูลอยหมอหมออยู่ตรงที่เรายืนนะครับ
เอาใคร
ฟอยนี่
อืม
ปอยใช่ไหมครับ
เอาเอานี่กันได้ ไอ้ที่
ตีตีตัวที่พี่พูด
มัน
ที่ปูเต้นอยู่นี่
มันทองไหม
พี่พูดตีดินแตกแล้วแตกแล้ว
เออไป
ไป
โอ้ยไม่ค้างเลย ลองปุ่มมาละ
เฮ้ยเมาส์ดับ
เปียวผมแก้แล้ว
มันขยับไม่ได้วะ ขอบคุณครับผม
โอ้แทงพอยเขาสี่พันเลย
ไว้สวยพี่ภูพี่ที่ไหน แตกแตกเอาใครสู้
เออไปไปออกข้างนอกออก
ต้องแก้ป่ะ
ไปออกด้านนอกดีกว่า
ไปข้างนอก ออกด้านนอก
นอกดีกว่าเล่นนอกดีกว่า
เออเล่นด้านนอก
ไปช่วยเซฟดีกว่า
เดี๋ยวเอ้ยทวนทวนทวน เดี๋ยวเล่นทวนเลย
อ๋อผมแตะวง
เอ้ยทวนเขาวาร์ปอะ
ผมแตะวง
ทวนเขาวาร์ปไปนู่นเลยโอ้ยธรรมะอยู่นี่กันเต็มเลยเราไปเล่นด้านในกันตั้งนาน
เออ
มามามาเล่นข้างนอก
เอาใครพี่ภูอ๋อตีตีทวนเหรอ
เออสวย ล้วง
เอ้ยเอา
ล่วงล่วงล่วง
หมัดดิกุมารทอง
เอาเอาหมัดป่ะ
มันทอง
กุมารทอง
หมัดไหม
ได้ผิดแล้ว
ไม่ถึงไหน
อืมสวยล้วง
สวย
แตกแตกแตกเอาใคร
ลองดินใหม่ไหม
สกีสกี
เอานี่หน่อยไหม
เฮ้ย
สกีล่วง
ได้มีใหม่นะ
ลองแล้ว
เล่นใหม่ดิ
เอ้ยเอ้ยเมาส์ดับแล้วเนอะ
เอ้ยเอาหมอมาฮิวหน่อยผมไม่ข้างเลย
ได้ครับ อ่าผิดแล้วนินใหม่ ล่วง
มีใหม่ล่วงแล้ว
พลอยใช่ไหมครับ
เอาหมอมาฮิวแล้ว
ปล่อยปล่อยมาเลย
เอายิงแล้วปล่อย ยิงอยู่นะ
ปอยตีแรงจัด
ตีแรงเหรอ ตีแรงก็
ถอยมาก่อนไหมพี่เอา
สวนไปดิ
ถอยมาก่อนเดี๋ยวพี่ภู
โอ้โอ้โดนแข็ง เฮ้ยผมพิษหมัดก่อน
โอ้ได้ได้ได้ พี่กุมารทองใช่ไหม
ใช่พิษแล้ว
กุมารทองนะเอา
ห้าพัน
โอเคโอเคกุมารทองอยู่ ล่วงล่วง
เออ
อันนี้มีหลังนะมีหลังพี่ภูอ่ะเออ
ตัวนี้ก็ได้ อ่าแก้พิษเหรอ
มันแก้พิษเหรอเอ้าแก้พิษเหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพุ่งเข้าวงแล้ววะ
ภูอยู่ไหนเนี่ย
เอาหมัดเนี่ย
เอาหมัดกันหมัดกัน
มันหมัดอยู่ที่
กุมารทองก่อนสวยล่วง
ล่วงหมัดล่วง
ล่วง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 
เฮ้ยเอา
อันชิกกี้ป่ะชิกกี้ป่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมตัวผมเดินไม่ได้
ชิกกี้แตก
คาร์บอม
มันมันมันอย่างเงี้ย
ช่วยช่วยช่วยคา
เอา
เอาช่วยคาบอมก่อน
ร์บอมหน่อย ช่วยคาร์บอมหน่อย
ช่วยคาบอมหน่อย
เอาบี
ได้แล้วได้
พิษละ
โอ้ยปล่อยปล่อยอยู่มุมสูงนะครับ
เอ้า
เฮียผมไม่
เดินไม่ได้
ผมไม่แดงเลย
อ่ะ บีล่วงปะอ่ะเอาหมัดต่อเลยเฮ้ยผมลืมหมอเลยจันต้อมชิบหายแล้ว
ได้ได้ หมอหลุดป่ะเนี่ยพี่พี่ภู
ไม่หลุดไม่หลุด ฮิวอยู่หมอฮิวละ
เออข้างสักที
ตีหมัดให้หน่อยตีหมัดให้หน่อย
เอ้าแล้วผมเดินไม่ได้มันเป็น
อ๋อ
มันมันบั๊กครับอย่างเงี้ยครับเซฟ
หมัดหมัดมันล็อกนะ
เซฟเป็นดูวิชาใช่ไหม
ปล่อยปล่อยตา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 ยเลย
อะไร
ถ้าเซฟลงวิชามันจะค้างนี่แหละครับมันต้องขยับนิดนึง
ไม่มันโดนหมัดล็อกจนค้างนะปล่อยต้องปล่อยตาย
กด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  buff แปดสิบทีนึง
ปล่อย เอาใครครับเอาใครเอา
ต้นไหนครับ
กด buff ไอ้
ตีมโดนจีบดิ
ตัวเองไหนไหนไม่ให้เซฟ
ฟอยไปไหนแล้ววะผมไม่เห็นเลยอ๋อเนี่ยฟอยด้านหลังเนี่ย
เดียว มันโดนมันโดนผมล็อกอยู่เลย
อ๋อ
เออเอาฟอยดีกว่าเอาฟอย
เออมา
เอา
มันแข็งผมละ
อ่าผมพีทให้แล้วผมพีทให้แล้ว
เอาฟอยล์นะ
เอา
อ่าผมพีทให้ต่อแล้ว
คาร์บอมต้องปล่อยตายถอดเซตถอดเซตปลดไม่ต้องกดกล่อง
โอเคตีอยู่ตีอยู่
ปล่อยตายเลยใช่ไหมครับ
ปล่อยตายเลยครับ
เอ้ยมันมันค้างอย่างนั้นเลยเหรอครับเซฟ
เออมันจะค้างจนกว่าจะตายตาย
ไม่มีใครตีผมเลย
ไม่มีใครตีเซฟเลย
ต้องถอดคุมถอดอะไรด้วยดิมันจะมีพวกไก่มาตีอยู่ นั่นไงกระบี่กระบี่มันตีแล้ว
เฮ้ยฟอยมันยังไม่ตายจริงๆเหรอเนี่ย
พี่บูไอ้ไอ้ไอ้กองฟางซางมันแข็งคงอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ้าว
กำหมัดเนี่ย
อ่าผมพิษหมัดให้แล้วยิงเลย
เนี่ย
ยิงหมัดได้อยู่
ได้ได้
ตอกสดๆแก้ละแก้ละ
แข็งอีกแล้วพี่บู เนี่ย
เฮ้ยแก้ผมคูลดาวน์อะ
ผมแก้ให้แล้วเมื่อกี้นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมแก้ตัวเองได้
ไม่ต้องกดเดินนะเบียร์กดยิงไปเรื่อยๆเลยเวลาโดน
อ่าผมยิงเดียว
อ่ะถ้าเอากวางช้างนะ
เออ
ได้ได้เอาเอาเอากวางซาง
เลือดหมดแล้วเนี่ย
นี่นะ สนุกไหมเล่นหมัด
สนุกอยู่ครับ
ล่วงล่วงกวางซางล่วงไหม
ล่วงล่วงไป
ชิกกี้ไหมชิกกี้ไหม
ไว้ฟอยกี่ฟอยฟอยกี่ก่อน
พี่เหรอ
แม่ทับแม่ทับ
ฟอยเหรอ
ได้ได้
ไม่ถ้า
ฟอยกี่ก่อน
ชิกกี้
อันนึงโดนหมัดล็อก อ่ะผมพีทให้ต่อแล้ว
สวย
อ่ะพีทให้ต่อแล้วอ๋อชิบหายแล้ว
สวย
โอเค
โดนหมัดล็อกไม่ได้เออพีทได้แล้ว
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ กุมารทองไหมหรือตีใครอยู่
เอาเอาหมัด
เอา
เออ
กับกุมารทองก็ได้
ฟอยอยู่นะ
อ่าผมพีทอ่ะเออพีทแล้วนี่หว่าเออล่วงล่วงล่วงอ่ะต่อไปตาฟอยเอ้า
ลงละ ฟอยกี่ต่อฟอยกี่ต่อดิ เอา
อ่ะผมพีทให้ต่อแล้ว
เบียร์รวมท่ารวมท่ารวมท่า
เจสวยสวย
อ่ะผมพีทให้ต่อแล้ว
ได้ครับ
โอ้โหมันแข่งผมอีกแล้ว
มาแล้วครับ
เอารวมท่าตายนี่ตายนี่
อ่ะผมพีทให้ต่อไอ้เหี้ยพีทไม่ได้แล้วว่ะโดนแข่ง
ตายแตกแตกไปแล้ว
ยังยัง
ยังยัง
ชิกกี้ไม่แตก
ยังรวมอีกทีรวมอีกที
อ่ะผมพีทให้แล้ว
ได้ได้ได้ สวยสวยพี่ภู
ลงไหม
อ่ะพีทให้ต่อ
เออยังยังเว้ย
ยังไม่แตกวะยังไม่แตกวะ
อ่ะพีทให้ต่อ
เอาเอาให้ล่วงเอาให้ล่วงก่อน
พีทให้ต่อแล้ว
พี่ภูผมโดนล็อกว่ะ
กดแก้เลยเบียร์ถ้าโดน
แตกไปแล้ว
อ่ะพีทให้ต่อแล้ว อู้
เจ๊เจ๊
เออพอลสิทธิ์แล้วเอา
อ่ะพีทให้ต่ออีกทีนึง
อือหือ สัตว์
โอ้ยผมเด้งหลุดผมไม่ได้กดตี
เอามา
เฮ้ยต้องเอาหมัดก่อนแล้วมั้งยันยันต้อมเบียร์มันไม่ได้ตีเลยอ่ะ
เอาเบียร์ไม่ได้ตีเอาหมัดกันมา
อ่ะ
เอาหมัดร่วง
หมัดร่วงแล้วหมัดร่วงแล้วพี่
ชักกี้ใช่ปะ
อ่า มันลุมตีแล้วโอ้โหตีพี่แล้วได้ไงวะ
อ๋อมันมันต้องพุ่งเสร็จมันก็ต้องแบบกดตีด้วยเนาะสักทีหนึ่งผมพุ่งเพลิน
เออ อ่ะ
เด้งหลุดเลย
พิษหมัดหมด
พุ่งเพลิน
อ๋อไม่ได้ทำ damage เงี้ยเหรอ
ไม่ได้ทำ damage หลุดเฉยเลยเดี๋ยวไว้รอบหน้า
เหรอ
อ่ะหมัดล่วงแล้ว
มัน
ไม่มันนะ
ฟอย
ก็ฟอยฟอยนะฟอยนะ
ฟอย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว
พี่ต้อมรวมวิชาหน่อยไหม
ผมรวมอยู่แต่
เฮ้ยเมาส์ผมแม่งจับ
ยังไม่ตาย
ตายดิต้องตายดิ
เออ ไอ้เหี้ยหมัดมาอีกแล้วแหละ
ต้องตายดิอีกอีกทีนึงอีกทีนึงเฮ้ยหนังล็อกผมอ่ะ
ได้ต่อแล้ว
แก้แก้แล้ว
หมัดหมัดล่วงใช่ไหม
ได้ต่อแล้ว
มา ต่ออีกทีดิ
อ่ะพิษได้ต่อ
มันต้องล่วงต้องล่วงสักตัว
อ่ะพิษได้ต่ออีกทีนึง
นี่ผมพี่ ผมจะไปอีกแล้ว
ต้องล่วงสักตัว โอ้ผมไม่ข้างด้วยอ่ะ
อ่ะพิษได้ต่อ พอสิทธิ์แล้วล่วงล่วงเออ
เออ
ลงแล้วลงแล้วดู
เอาใครครับ
ผม
เอาเฮลิคอปเตอร์ไหม
ผมผมผมเก็บนินให้อยู่
เฮ้ยผมขอบังคับหมอผมบังคับหมอแป๊บนึงเดี๋ยวหมอหลุด
ตัวเล็กดิ แตกแตก
เออไม่ข้างสักที
ได้ ได้ไปพอ
ขอบังคับหมอก่อน
อุ้ยธรรมะคะแนนนำเลย
เฮ้ย เอ้ยเขาเล่นอะไรอยู่วงแดงวะ
เฮ้ย เฮ้ยคือ
เขาเล่นอะไรอยู่วงแดงกัน
ยัง ยังยัง อืมพิษทวนแล้ว
เออ
ล่วง
ล่วง
หมัดเดี๋ยวผมเล่นหมัดก่อน
เอา อืม เออ
โหแข็งว่ะพี่บู
ล่วงล่วง
หมด
หมัดล่วง ทวนใช่ไหม
ทวนอยู่ตีทวนอยู่นะพี่บู
เอาเออล่วง
ส่วนรวม
อ่ะ
หมด
ทวนแตกเลยนะ
ฟลอยไหมครับหรือว่าใคร
บอลไม่โตอะไร
ผมชอบผมชอบผมชอบตีพอยก็ถึกดีเอา
ใช่
อีกรอบ
ผมพิษให้ต่อ
ทำไมเข้าคะแนนนำอะครับ
อีกรอบ
อะไรนะครับ
ผมข้างละ
ทำไมเข้าคะแนน
เฮ้ย
เออ
ชิบหายละ
เซฟว่าอะไรนะครับไม่ได้ยินเลย
เอาไม่จับ
ทำไมเข้าคะแนนนำอะครับ
อ๋อเขาน่าจะมีน่าจะตีปั้นเหรอหรือว่าอะไร น้ำไก่เหรอ
เออเราไม่ได้ตีปั้นปั้นเล็กนะ
เฮ้ยจานต้อมโดนหมัดนี่ว่าอ่ะ
อ้าว
ผมก็ไปตีฟอยตั้งนาน อ่าล่วงล่วงล่วงวางช้างวางช้างล่วง
มา ไหน
ไปฟอยต่อเลยไหมครับ
เอาต่อดิ
ไปต่อไปต่อนะ
ต่อดิ
ก็ไม่พักมันบ่อย
น้องไง
ๆลงมา
ดาเมจ
เฮ้ยคะแนนนำเยอะเลยเนาะ
ได้ไหม ล่วงล่วงล่วงอ่าชักกี้ต่อเลย
เออ
ลงแล้ว
ชักกี้ชักกี้ต่อเออ
เออล่วง
ที่แตกที่แตก
ไปไป
สวย
วางช้างเอ้ย
มีตีหมัดให้เซฟก่อนไหม
หมัดได้ได้
เออตีหมัดให้เซฟก่อน
ให้
ตีมากันนะ
ผมคิดให้ละ
เออตีหมัดนะ
อ๋อกดไม่โดนเออโดน
ล่วงล่วงอ่ะฟอยต่อเลยไหม
แตกแตก ไปต่อป่ะ
โอ้ยยังชอบเลยนี่เอา
เอ้ยลูกแก้วหมดแล้วนะคิดก่อน
อืม
ได้ละได้อีกทีนึง อ่ะคิดอีกทีนึง
รวมทางเอาดิ
รวมท่าดีกว่ารวมท่าดีกว่า
เออ รวมท่า อืม
ตายไหมอ่ะพิษอีกทีนึง
เดี๋ยวนะ ไม่
แตกไหมแตกไหม
แตกไหมเออแตกแตก
รัวรัว
แตกแตกเลย
อ่ะกุมารทองโดนล็อก
อือหือผมผมไม่ได้ตีนะเมื่อกี้นี้ โดน โดนหั่น
เอ้ยเมาดาบอีกแล้ว
แตกแตก
เออ
อ่านินตัวนี้ไหม
เอาดี
อ่ะพิษให้ทีนึง
เออหนึ่ง
อืม
โอ้
อืม เฮ้ย ถืออยู่นะนี่ตัวนี้ก็
อ่า
เอาเรื่อง
ชักกี้ไหมเฮ้ยชักกี้ร่วงเอ้ยมีนินตัวเนี้ย
เอา
อ่ะผมพิษให้ละ
เอาดิ
เฮ้ย
เอาใครก่อนวะเฮ้ย
เฮ้ยจันต้อมโดนหมัดเหรอเดี๋ยวผมพิษหมัดให้
โดนทั้งล็อกทั้ง
เล่นหมัด
ทั้ง ทั้งแช่
อ๋อพี่ภูผมรู้แล้วลืมอะไรพี่ภูผมลืมกดคัมภีร์ให้พี่ภู
อ่าหมัดร่วงหมัดร่วง
โหยจบละ
ชักกี้นะเดี๋ยวผมเล่นชักกี้ให้
อืม ผมเล่นผมเล่นกองชานอยู่กองชานอยู่
เฮ้ย ผมพิษชักกี้ให้ละ
เออ กองชานร่วง
อ่าร่วงร่วง
เดี๋ยวยิงหมัดแป๊บนึง
เฮ้ยเอาหมัดดีกว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพิษหมัดให้
ยิงหมัดแป๊บนึง
หลุดนะหลุดนะพี่ภู
ร่วงร่วง
กระบี่
เออเหรอ มีแก้วหมด
เตอร์เฮลิคอปเตอร์
ไหนไหนคนไหน
เฮ้ยพิษให้ละ
ของกลางก่อนนะ
พิษได้ละ
อ๋อได้ครับพี่ภู
กองกลางเหรอ
ตัวที่พี่ภูพิษอ่ะผมตีตรงนั้นเลย
อ่าชักกี้ ชักกี้ร่วง
เมื่อกี้หมัดหมัดพอ
มัดมัด
หมัดเหรอ
เอาหมัดเลย เอาหมัดไปเลย
หมัดร่วงหมัดร่วง
เหมือนร่วงเหมือนร่วง
เอาใครครับฟอยไหม
ดีมอน ดีมอน ดีมอนกัน เออ
เดมอนเหรอ
เออ ดินเล็กนะ
ดีมอนเซเยอร์
ได้ละ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ คล้ายๆกัน
เฮ้ยตีไม่โดนเลยวะ
เอา
อ่าร่วงร่วงเอาใครครับ
เอาฟอยกี่ดิ ฟอยกี่ดิ หมดแล้วเนี่ย จะหมดแล้วเวลาเนี่ย
ไม่เกี่ยว
อ่าอ่าผมพีได้ต่ออุ้ยแก้วผมหมดว่ะแป๊บนึงหายละ
เอาผมผิดก่อน อืม
เฮ้ยเขาติดปรสิตแล้วร่วงไหมร่วงร่วงร่วง
เออ ล่วงเลย ล่วง
อ่าหมัดใช่ไหมเดี๋ยว
พี่ภูช่วยด้วยหมดแล้ว
เอาไง หมัดใช่ไหม
อ่าพีแล้ว
หมด
เออ หมัดหาย
ร่วง
แตกแตกแตก
นี่แก้วผมหมดวะนึงขอได้เก็บแก้ว
โอ่งชา ย้ำอีกทีดิ โอ้โอ
เอ้ย
เรียบร้อย้แล้ว
ย
ไม่สนุกจริงอ่ะพี่ภู
อะไรนะ
อืม
สนุกเรือไม่ตายเลยอ่ะสนุกสนุก
อ๋อไม่ตายสนุกเลยอะ
เราเที่ยงคืนยังไม่ได้อีกเออยังไม่ได้อีกทีได้ไหมรอบเที่ยงคืน
เฮ้ยตอกตอกสดๆก็ไม่ตายวะ
อะไรนะ เออ
ยังไม่ได้อีกทีได้ไหมรอบเที่ยงคืนอ่ะ
ดูอารมณ์มัน
ได้เลย
เอ้ยผู้เอา เอา เอาไม้ผมมาหน่อยดิ
ได้ได้ได้ อยู่แนวไหนอาจารย์ต้อมอ่ะ
อ้าวไม้หมดเวลาแล้ว
ผมขายต่อเพลง
ไม้หมดเวลาแล้วสินะ